เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมโนโมริน แล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมก็อยู่กับเกม Dead by Daylight นั่นเองนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นในฝั่งของ Killer นั่นเองนะครับ แล้ว Killer ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะ ก็คือนี่เลยครับ คุณลุง Deathslinger นั่นเองนะครับคาวบอยนะครับ ผู้ถือปืนเป็นอาวุธนะครับ มาเรามาดูกันว่าลุงคาวบอยทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับผมจะเล่นลุงคาวบอยโดยใช้ add-on นี้นะครับ2 add-on นี้ก็คือ Warden Key นะครับก็คือลด เวลาการ reload นั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็น Tin Oil Can นะครับที่จะลด ระยะเวลา cooldown หลังจากที่เรายิงพลาดนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นตัวนี้เก่งแต่อย่างใดนะครับ ก็เลยใช้เป็น2 add-on นี้นะครับ เพื่อความชัวร์เพื่อความยิงรัวนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครที่มั่นใจในฝีมือการยิงของตัวเองเนี่ยแล้วยิงแม่นมากๆเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็น add-on สี ม่วงอันนี้เลยครับ เป็น Prison Chain นะครับ อันเนี้ยจะเพิ่มระยะเวลาการดึงโซ่นะครับ ให้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ทำให้เวลาเรายิงข้ามพวก mass ที่มันไม่ได้สูงมากเนี่ย เราสามารถที่จะ ดึงเขาไว้ครับ แล้วระยะเวลาเนี่ยมันก็จะมากพอที่ทำให้เราขยับไปใกล้เขา จนเราสามารถง้างตีเขาได้นั่นเองนะครับสำหรับรอบวนที่เป็นรอบสั้นๆนะครับคุณผู้ชม อันเนี้ย add-on เนี้ยจะดีมากๆ ซึ่งคนที่เล่นปืนเก่งๆครับเล่นลุง Deathslinger เก่งๆเนี่ย add-on เนี่ยครับเป็น add-on ที่ดีที่สุดแล้วครับ คือเขานิยมใช้กันมาก แต่ว่าสำหรับผมแล้วผมไม่ได้เล่นเก่งอะไร ผมยังยิงไม่ค่อยแม่น ผมก็เลยใช้อันนี้แทนนะครับ ประมาณนั้นนะ แล้วก็ perk นะครับ ผมจะใช้ perk เป็น Corrupt Intervention นะครับ เป็น perk ที่จะกั้นเครื่องเป็นเวลา 2 นาทีนะครับ 3 เครื่องนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ Hex Rune นะครับ ก็คือจะเป็นการ ลด ความคืบหน้าของการปั่นไฟลงนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครปั่นไฟเครื่องนั้นอยู่นะครับ แต่เป็น perk โทเทมไฟนะ โทเทมพังก็ไม่ได้ใช้นะ perk เนี้ย แล้วก็ perk ต่อไปเป็น Brutal Strength นะครับ Brutal Strength เนี่ยจะ เพิ่มความเร็วในการ พังแผ่นไม้ พังพวก กำแพงนะครับ แล้วก็เป็นพวกเครื่องปั่นไฟเนี่ยจะพังไวขึ้นนะครับ แล้วก็ perk สุดท้ายจะเป็น perk Thanatophobia นั่นเองนะครับ perk นี้ก็จะเป็น perk ที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามี Survivor 1คนเจ็บ ก็จะลดระยะเวลาการปั่นไฟหรือการชำระล้างโทเทมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย 5%นะครับ คนละ 5%ซึ่งสูงสุดก็คือ 20%ก็คือเจ็บ 4 คนก็จะ ทำทุกอย่างช้าลง 20%นั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรเลย มา เรามาดูกันว่าลุง ปืนตัวเนี้ยลุง Deathslinger เนี่ย จะโหดเหี้ยมขนาดไหนนะครับ มา ผมจะไปไล่ยิงพวก Survivor ให้หมดเลยคอยดูคุณผู้ชมมา มาคุณผู้ชมได้เวลาออกล่ากันแล้วนะครับ โอ้เราอยู่กันในด่าน Gas Heaven ด้วยนะ ไปเลย ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องไปหาพวก survivor ตามเครื่องที่ไฮไลท์นะครับ ไปเลยเดินไปหาเลย มันก็จะอยู่แถวๆนี้เนี่ยแหละ เดินวนหาซะหน่อย เครื่องรู้สึกว่าจะล็อกโซนนี้หมดเลยนะ เอ๊ะแต่ผมหา survivor ไม่เจอเลยแฮะ มันอยู่ไหนกันนะ ผมหา sur ไม่เจอ โอ้โห อยู่ใน Gas Heaven นะครับ มาเลยขอ เฟิงหมิน มาเฟิงหมิน ไม่โดนนะครับ จังหวะนี้ <laughs> ช้าไปเราช้าไป ไหนวิ่งไปไหนแล้ว นู่นไงเจอแล้ว มาเฟิงหมินมา โอ้มันได้รอบวนว่ะ What the hell? รอบวนแล้วไงอะรอบวนนะฮะ ตีได้เหมือนกันมาเฟิงหมินมา reload ก่อน reload ก่อน มานี่อุ๊ยโอ้โหหลบแบบดิจิตอล เอาดิวะเข้าบ้านฟ้าเหรอวะฮะ เข้าบ้านฟ้าเหรอมานี่อะเดี๋ยวมึงพับไม้เลยเหรอ ไปไหนวะ
What the hell?
อะไรมองหลังมั่งสิเจ๊ เรียบร้อยครับเสร็จไปหนึ่งคน basement หรือเปล่าโอ้โหหนึ่งเครื่องหนึ่งคนหนึ่งเครื่อง ฮัลโหล sur patch นี้สุดยอดเลยเสาในเลยครับ แขวนไปเลย ไปต่อ ไปต่อไม่ต้องรอแล้วครับไม้บ้านฟ้าเสียไปในเวลาอันสั้น ขึ้นเนินก่อนขึ้นเนินดูก่อน
What was that noise?
ผมเห็นละ แหมมาเป็นออร่าเลยนะลุง อุ๊ยไม่โดนเฉย ยิงดักไปยิงดักไป นี่ไงแค่นี้ก็โดนแล้วไอ้ลุงบินบรรลือฤทธิ์มา แหมเป็นออร่าวิงวิงเลยนะลุงบินมานี่ จะหนีไปไหนน่ะเอาไปไหนวะ ไปไหนอะ
Hello.
เฮ้ยมันเห็นรูนแล้ววะเฮ้ย มานี่ตีข้ามหน้าต่างไปเลย มานี่คือพิษสงของลุงปืน Deathslinger มาเอากูไม่กูยกไม่ได้สักทีนั่นแหละ แขวนเสาไปเลยเอ้ยมันยังไม่มีคนลงไปช่วยอีกเหรอวะนะ เอ้ยไม่รักเพื่อนกันหน่อยเหรอวะฮะ อ้าวตายเลยเอาปล่อยตายเฉยเอามึงไม่รักเพื่อนกันหน่อยเหรอวะฮะ จบแล้วครับคุณผู้ชม อ๋อมันปั่นไฟอยู่ตรงนู้นโอเคน่าจะอยู่กัน3คนแหละตรงนั้นน่ะมาเรารีบรุดไปเลยครับ เฮ้ยอะไรวิงวิง มานี่กูไม่เห็นมึงเลยมั้งมาควินตีนสมิธ เราตีไปก่อนครับไม่ต้องใช้ปืนครับ ประหยัดกระสุนครับ นี่ไงล่ะกลางหลังเสยตูดไปก่อน เฮ้ยไม่โดนเฉยเลยดักเกิน โอ้โหมันวนแก๊สว่ะไม่เอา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  กูเจอตัวมึงละ ไอ้ลุงปะ ไม่ใช่ไม่ใช่อีเฟิงอีเฟิงอีเฟิงหมินอีเฟิงหมิน มาเลยอีเฟิงหมินมา จะไปไหนล่ะ โหวิ่งวิ่งอย่างไวอ่ะ เฮ้ยรอด้วย ยิงดักไป เอาใหม่เอาใหม่ได้เรา reload ไวยิงไว ไปเราเริ่มใหม่ได้เสมอ โอ้โหมันเดินหลบ มันเอาเครื่องบังตัวว่ะเฮ้ย เราเดินตามไม่ทันสักทีนะเพราะว่าตัว Deathslinger มันเดินช้านะคุณผู้ชม นี่ล่ะยิงไปก่อนเลยที่หน้าต่างนั่นแหละ เอาเจ็บไปก่อน เราเดินตามไม่ทันนะคุณผู้ชม เอาเจ็บไปก่อน ทำไมผมเห็นเหมือนเอฟเฟกต์วิงวิง ไม่มีเนาะพังประตูไปก่อน ไปไหนแล้วป่ะอ๋อโอเคอ้อมไปนู่นละ ไปตามครับตาม นี่รอยเลือดเจอแล้ววิ่งไปไหนป่ะ วิ่งวนเหรออ๋อไม่วนเว้ยไม่วน วิ่งวิ่งตรงวิ่งตรงมา นี่มันไล่คนช้าเนาะ <laughs> ตัวมันเดินช้าโอ้ย ยิงไม่โดนละ มาเฟิง นั่งหิวอะไรวะน่ามานี่ดิ มานี่ดิมาคุยกันหน่อยดิ เสยคางเรียบร้อย มา แขวนไปเลย มาผมรู้สึกว่าผมเห็นใครปั่นเครื่องนั้นอยู่นะเรารีบเดินไปเลยครับ ไหนมึงจะปั่นเครื่องปั่นไฟอะฮะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะควินติน มีออร่าวิงวิงซะด้วยยิงแม่งเลยไม่ต้องเข้าไม้ ตีไปก่อนเลยเอาเปไม้ว่ะเฮ้ย เอ้ยเปไม้ป่ะเปไม้วิ่งฉีกว่ะเฮ้ยสายอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันไม่โดนวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ไงล่ะคราวนี้โดนแล้ว เสยคางไปหนึ่งทีควินตินสมิธ มา เราแขวนครบทุกคนนะ <laughs> ขอเชิญขึ้นสู่ยอดเสาเลยละกัน โอ้โหมันถอนรูนแล้วว่ะ ไปเด้ เรียกกูก็ไปเด้ โอเคมีคนช่วยละกลับไปซ้ำครับหาไม่เจอหาคนไม่เจอ อ๋อนี่ไงได้ยินเสียงได้ยินเสียงวิ่งได้ยินเสียงวิ่ง มานี่ลุงมานี่กูไม่เอาปืนยิงหรอก <laughs> กูด้ามปืนงัดตูดมึงนี่แหละมา ปืนมีไม่ยิงหรอกเอาปืนงัดตูดมึงนี่แหละไอ้ลุงเฮ้ยไปไหนวะ ฮะอ๋อโอเค quickscope ไม่ทันว่ะ เอาออกไปเลย reload ใหม่ ไม่ทันไม่ทัน อุ๊ยตายยาก ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก อย่าไม่ต้องมาพับไม้ไม่ต้อง reload ก่อนเลยไหนวิ่งไปไหนเฟิงหมิน วิ่งไปไหนของมันวะ มานี่ดิ เจอตัวละ ไปไหนวะ แฮ่ เอ้ยไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่เรายิงใหม่ได้ ไม่โดนก็ยิงใหม่สิครับ เอ้ยไม่โดนอีกละ ไอ้นี้วิ่งหลบเป็นไอ้นี้วิ่งหลบเป็น ไม่โดนอีกละ <laughs> มึงมาไอ้เฟิงมึงมากูเล่นกับมึงได้ทั้งวันนะมาดิเฮ้ยระเบิดแฟต <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> หูฟังกูดีหูฟังกูดี ยิงไปก่อนยิงไปก่อน เอาเจ็บไปก่อนเอาเจ็บไปก่อน มาอีเฟิงมากูเล่นกับมึงได้ทั้งวันนะมาดิ รู้สึกว่าเครื่องนั้นจะใกล้เสร็จแล้วนะ เฮ้ยเฟิงมันเป็นเว้ยเฮ้ย แล้วมึงจะไปไหนอะ คิดว่ามึงจะรอดไปได้เหรอฮะ ด่ามปืนงัดตูดเลย มาโอเคผมรู้แล้วล่ะว่าเครื่องนั้นต้องเสร็จแต่ไม่เป็นไรเอาอีเฟิงก่อนหมั่นไส้ footwork มันดี footwork มันดี โอเคเราไปพังไม้ตรงนั้นก่อนมันเปไม้ไว้ตรงนี้ ไม้ตรงนี้สำคัญพังไปก่อนเลย สวย พังไม้ตรงนี้ด้วยเลยละ กูไม่เห็นมึงเลยมั้งวินติน มึงย่อซะโอ้ย โอ้โหมันวิ่งตรงว่ะ มานี่เอ้าลืมพับลืมพังไม้ตรงนี้ <laughs> กำ มานี่ควินตินไม่ต้องยิงครับไม่ต้องยิงตีฟรีไปก่อนตรงนี้ที่โล่ง งัดตูดไปก่อนเลย มาดิ อุ้ยไม่โดนช้าไป โมแต่ลังเลเมื่อกี้น่าจะยิงเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่ โอ้โหที่โล่ง ตายซะ <laughs> ที่โล่งตายซะเก็บมงกุฎด้วย เก็บมงกุฎมาเลยขอบคุณครับ มงกุฎอีเวนต์นะครับอีเวนต์ครบรอบ5ปีเกมนี้นะครับสุดยอดมาควินตินขอเชิญขึ้นสู่ยอดเสาเลยละกันนะ มาพวกมันปั่นไฟกันตรงไหนวะ ไม่รู้เลยว่ะ น่าจะเครื่องนี้มั้งเดี๋ยวลองไปเดินไปดูก่อน เอ้ยผมเห็นรอยเท้าเครื่องนู้นเครื่องนู้น ไม่ได้หรอกฉันน่ะตาเหี่ยว อุ๊ยโอ้โห หลบแบบดิจิตอลจริงๆเมื่อกี้โดนนั่นน่ะ ไอ้เฟิงหมินเป็นนะเนี่ย อุ๊ยไอ้เฟิงหมินเป็นนะเนี่ย ตีข้ามหน้าต่างไปก่อนไอ้เฟิงหมินเป็นไอ้เฟิงหมินเป็น ไม่ได้ละปั๊มโอ้มันเปไม้เลยวะเฮ้ย <laughs> ขนาดไหนกันเชียววะเฮ้ย ไปไหน ผมว่ามันเปไม้แน่เลยเรียบร้อยพับไปเลยเอ้ยพังไปเลยผู้ผิด อุ้ยไม่โดนได้ยังไง เอาใหม่เอาใหม่ ยิงเฟิงหมินไม่ค่อยจะโดนเลย ไหนมานี่ดิมานี่ดิเฟิงหมินมานี่ดิ ผิวนะเกิดมานี่ดิมานี่ดิ รู้จักยิงดักเปล่ามานี่มานี่ เสยคางเรียบร้อย มา เชิญขึ้นสู่ยอดเสาเลยด้วยกันนะสาวน้อย ตรงนี้มีมงกุฎด้วยผมจะเก็บได้อีกอันหนึ่งไหมเนี่ย <laughs> อ้าวมงกุฎหาย <laughs> โอเคอีเฟิงตายแล้วครับ เหลือไอ้ลุงกับควินตินครับมาไอ้ลุงไอ้ควินติน ไอ้ควินตินไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไอ้ลุงนี่พอได้อยู่ คือไอ้ควินตินเนี่ยไม่ค่อยมองหลังครับ เราไม่ต้องหลอกไม่ต้องเล็งอะไรมากโอ้โหกูไม่เห็นมึงเลยมั้งย่องไวครับย่องไว มานี่มานี่ของงัดตูดทีนึง <laughs> วนลมวนลมงัดตูดไปเลยละกัน อุ้ยยิงตู้ <laughs>
Hello there.
อุ้ยหลุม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 
Nope.
เฮ้ยทำไมมันไม่โดนวะ
Nope.
เฮ้ยมันไม่โดนวะ เอาใหม่ดิ <laughs> ยิงเรื่อยๆจนกว่าจะโดน ปืนกด ทำไมมันไม่โดนวะ เมื่อกี้โดนนะนะ มาดิกูจะยิงมึงเรื่อยๆจนกว่าจะโดนนะมาดิ โอ้มันเปไม้เลยวะเฮ้ย ไปไหนละเปไม้เราไม่ต้องพับครับเราตามมันไปเลย เอ้ยมึงเป็นใครเนี่ย ไอ้ลุง เอ้าเมื่อกี้กูไล่ควินตินอยู่แล้วเจอมึงได้ยังไง มานี่ดิลุงมานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิมาคุยกับกูนี่ลุง เอาเจ็บไปก่อนเอาเจ็บไปก่อน มึงจะไปไหนพ้นไอ้ลุงมาผมพังกำแพงตรงนี้เลย ยังไงเราเอา perk พังไม้ไวมาอยู่ละ พับไหมพับเลยไหมล่ะโอเคพับเลยสวย ไอ้พวกนี้รู้แล้วครับ มานี่ดิอุ๊ย ยิงดักเกิน อะไรล่ะรถแล้วรถคันนี้ มันช่วยอะไรมึงได้มั่งอะรถคันนี้ฮะอุ้ยไม่โดนว่ะ ไม่โดนอีกละ เอาใหม่กูเล่นกับมึงตรงนี้แหละเอาย่อย่อย่อ โอ้มีกระโดดไวเอ้ยมีกระโดดเบากระโดดเบา เรียบร้อยลุงแล้วมึงเอาไงต่อลุงตายยากเอ้ยเอ้ยเอ้ย ปั่นไฟมึงอะฮะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยลุงไม่ได้ เราเจอหลุมแล้วเดี๋ยวเราตรงไปกระทืบหลุม ตอนเราแขวนลุงเสร็จโอเคปะไป ตามนั้น เราเห็นหลุมแล้วเมื่อกี้หลุมน่าจะอยู่รอบๆแก๊ส หรือเปล่าวะกูจำไม่ได้วะ ไม่ใช่เดี๋ยวหลุมอยู่ตรงไหนวะ กูเห็นนะ จำไม่ได้เดี๋ยวไปหาเครื่องก่อนแล้วกัน กูลืมว่าหลุมอยู่ตรงไหน กูเห็นนะ น่าจะอยู่บนมั้ง เอานี่ไง ไหนอะ โอเค ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกกูบอกแล้วกูเห็นหลุมกูจำได้อยู่แถวนี้ เอามันไปไหนวะ <laughs> นั่งเนียนอ่ะกูยิงมึงระยะปะเผาขนนี่แหละมาดิ อ๋อมอบแล้ว <laughs> โอเคทิ้งของให้กูด้วย อ๋อไปไปไปไหนก็ไปกูไม่ให้หรอกกูล้อเล่น มานี่เสยคางทีนึงนี่ไอ้ควินติน เรียบร้อยครับเก็บสี่อย่างงดงามครับ ถึงคนแรกเขาจะตายเร็วไปหน่อยแต่ว่า อีก3คนที่เหลือก็มันใช้ได้เลยนะผมบอกให้ ไม่เลยยิงซ้ำไปอีกรอบนึง ก็นี้นะครับคือความสามารถของตัวปืนที่ผมสามารถเล่นออกมาได้นะครับ เก็บ4ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Deathslinger ในตานี้นะครับ ชอบหรือไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับจะเป็นประโยชน์กับผม มากๆเลย ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนด้วยการเก็บ4มีเกี๊ยวอย่างสบายใจเฉิบเลยครับมาตานี้มันมากยิงมันมากโอเคขอตัว สวัสดีครับ